ก็ขอสวัสดีครับพบกับรายการ Dragon gamer นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนบัคสีสไนนะครับ กับสีดาบนะครับ ดาบ บางคนอาจจะเคยบัคและบางคนอาจจะไม่เคยบัค สีสไนมาบัคตอนนี้เลยนะครับ นี่กับบอทนะครับ ถ้าเล่นกับคนยิงก็บัคได้เหมือนกันนะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะแค่ M200 นะครับ เดี๋ยว เอ้ยอยู่ข้างผิดเราต้องไปอยู่ข้างโจรนะครับ ถ้าเราจะบักสีในง่ายๆนะครับไปเข้าไปใกล้ครับ แล้วก็กระโดดครับปึ๊บนี่ครับแค่นี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ฆ่าตัวตายนะครับ ก็ผมทำให้ดู2ครั้งนะครับ แต่ละบัคผมทำให้ดู2ครั้งนะครับ มาครับครับเราจะได้สีในเป็นสีนี้นะครับ ให้กดเดินเข้าไปใกล้ๆครับกดยกนี่ขึ้นนะครับปึ๊บแล้วกดเปลี่ยนปืนครับนี่ครับแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับก็ ไปดูอีกบัคนึงเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่อยากออกนะครับเดี๋ยว เขาหาว่าโกงอะไรพวกนี้นะครับเรากดออกนะครับ ก็อีกบั๊กนึงนะครับจะเป็นบั๊กสีมีดนะครับ ก็เหมาะสำหรับบั๊กด่านนี้ครับ นี่ครับกดเลยครับ บั๊กสีมีดนะครับนี่ครับ ก็ใช้เฉพาะได้แค่ดาบนะฮะ เฉพาะแค่ดาบนะครับ นี่ครับก็ให้เราทำนี้ครับ ตรงนี้เป็นจุดแบบที่บั๊กนะครับไปยาวนู่นนะครับให้กดกระโดดไว้นะครับ บั๊กสีนะครับ เราไม่สอนบั๊กนี้ เรา เดี๋ยวกู กินบักอีกนึงนะครับ นี่คนเดียวกันนะครับ ใครก็ได้เคยดูกันแต่ไม่เคยบักสองบักนี้ ที่จะกระโดดปุ๊บนึง มีบักอยู่สามที่นะครับ ตรงนี้ผมทำแล้วนะครับ ก็คือนี่เราขอโทษด้วยนะครับ ที่ยังไม่ทำนะ ไม่ติดนะครับกดดูแล้วทำไมไม่ติดนะ นี่ครับประตูบักอยู่บนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ได้นะครับ เราแพ้บอทโง่จริงๆ เรียบร้อย ปุ๊บกระโดดไปเงี้ย เราแพ้บอทเว้ย บอทก็บอทโหดจริงๆผมจะลบก่อนนะครับเพื่อ การเสียเวลานะครับ เราไม่มองเลยนะครับ แปลก ครับให้ถือมีดก็ได้นะครับอะไรก็ได้นะครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับมาที่คือการบั๊กแรกนะครับ เนาะ นี่ครับ ก็จะบั๊กเดินทะลุประตูนะครับบั๊กแรกนะครับ เห็นไหมครับ เดินทะลุประตูบั๊กสองคือบั๊กอยู่บนนั้นที่ผมทำไป แต่มันจะอยู่ได้ตลอดนะแต่มันต้องทำนิดนึงโอ้ยเอามากูโดนไป สุดเลย สุดเลย เราสนใจการทำจริงๆ โดด เราตกไป เราผมมันผมสอนว่าในบ้านอยู่ต่อไป ให้ทำนิดนึงฮะ5 นาทีแล้วโอ้โห อุ้ยเอ้าแหลกโอ้กี่เครื่องแหลก แหลก บักทะลุประตูก็อย่างแรกกันมา นี่ครับ อย่าบักนี้แทนนี่ครับ เรายิงค้างอยู่นี่ได้ตามสบายโอ้เครื่องแหลก
Reloading.
นี่ครับ ส่วนบั๊กต่อไป ก็คือการบั๊กตรงนี้นะครับ อันนี้ผม เยอะแยะนะครับ นี่ครับอ๋อ อีกครั้ง เป็นบั๊กด้านโจรนี่นะ โอ้แพ้บัตรจริงเรา ผมไม่อยากตัดคลิปนะครับเดี๋ยวหาว่า ผมแบบโกง คนว่าผมแล้วนะครับ แล้วไม่อยากโกงเลย ครับโดดครับ เอาเตรียมเข้าไปแล้วผมเพิ่งรู้ อ๋อเตรียมเข้าปรับแล้วโอเคครับ ก็บักก็หมดนะครับฝั่งนี้ก็หมด อันนี้นะ
Reloading.
ยิงหมดเล่นก่อนหมด ก็ผมไปดูทำอย่างนี้ดูครั้งนึงนะครับ บักเมื่อกี้ผมสอนบักไปแล้วผมจะเอาสอนบักทะลุประตูนะครับ ให้กดตรงไปที่ประตูครับแล้วเรากดปล่อยนะครับอุ้ย ให้แบบลงมาค่อนข้างใกล้ประตูนะครับแล้วเราจะบักให้
Reloading.
ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยอ๋อแล้วก็โดนไม่ใช่หรอ เอ
Reloading.
อ โอ้
Reloading.
ยิงวิดีโอยิงนาน มันไม่อยากตัด โอ้ยเจ็บ
Reloading.
โอ้ ยิงเสียงวิดีโอ ถ้าวิดีโอมันนานไปผมก็ต้องขอโทษนะครับ อาจจะดูนานไปนิดนึงเพราะว่ามัน บักยากนะครับบักทะลุประตูนะครับ มันต้องลงพอดีเป๊ะๆตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วก็บักเข้าไป ก็ตอนนี้ อาจยังทำไม่ได้เดี๋ยวผมจะ โหคนเยอะ เป็นบักยากนิดนึงนะ
Fire in the hole!
ลงมาเป๊ะปึ้งถึงนี้เลยนะครับ จะสอน นี่ครับ โอ้ อย่างนี้ครับ เยี่ยมไหมครับ อ๋อ
Double kill.
นี่ครับ นี่ครับ ให้โดดตรงนี้ ฟึบฟึบ แล้วมันจะบั๊กเข้าให้ครับ เอา ผมทำให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายครับ ว่าบั๊กเข้าไป บั๊กนี้ก็เป็นแค่บั๊กเล่นๆ ไม่มีอะไรมากนะ เราต้องโดดให้ถึงนี่นะครับ นี่ครับ ถึงมีดแล้วกัน
Double kill.
วิดีโอยิ่งนาน 10 นาทีแล้ว นิดเดียวแท้
Crazy.
ผมมาฆ่าตัวตายเลย เฮ้ย โดนยิงนาน อ๋อ โอ้ย ครับ เป็นไหมครับ เมื่อกี้บั๊กได้ครับ เราจะบั๊กเข้าไปนะครับ แต่มันจะเด้งออกนะครับ ก็เดี๋ยวมีการขอโทษนะครับ เสียเวลา สำหรับวันนี้ไม่มีครับ บั๊กนี้ ผมก็สอนแล้วนะครับ สอนให้คนดูนะครับ ครับ มันจะไม่ไหลออกนะครับ 100% ครับ ก็ขอจบรายการนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีบั๊กอื่นผมจะมาทำให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ